สวัสดีครับเพื่อนๆชาวลูกเกลียวซิ่งครับผม วันนี้นะครับเราจะมาจัดสเต็ป จัดความแรงให้กับเครื่อง เจ โอ แปด ซี J-Bus นะครับของรถเกี่ยวข้าวเกษตรพัฒนา เครื่อง Hino เจ โอ แปด ซี นะครับ J-Bus สองร้อยหกสิบ นะครับ ตัวนี้เป็นสเต็ปแรกนะครับเปลี่ยนโครงหลังซิ่งนะครับ อตอนระบบน้ำแล้วก็ท่อซิ่งใบหนึ่งนะครับผมรอบก็มาดีแล้วนะครับ แต่วัยรุ่นเขาอยากให้สุดกว่านี้ครับสเต็ปสองสเต็ปแรกก็คือเปลี่ยนโครงหลังซิ่งชุดนี้นะครับส่วนสเต็ปสอง ชุดนี้ครับผมเปลี่ยนเทอร์โบเป็นเทอร์โบใหญ่นะครับเทอร์โบซิ่งรุ่นใหม่ ฝาหน้าเงาใบหน้า billet นะครับผมระบบน้ำมันเลี้ยงไหลกลับพร้อมนะครับชุดนี้ท่อยาง จัดให้เข้ากับตรงรุ่นเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นสเต็ปสองนะครับชุดนี้ โอเคครับผม ขั้นตอนนี้นะครับเราแกะท่อดูดสี่นิ้วออกนะครับผมช่างแกะเลยครับ นี่นะครับ ถอดชุดนี้ออกท่อดูดสี่นิ้ว ถอดท่อยางท่อดันสามนิ้วออกนะครับระบบน้ำเราตอนระบบไปแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าชุดนี้ออกเสร็จก็ถอดเทอร์โบได้เลยนะครับผม อ่านะครับลงแล้วครับผม อ่าครับผมท่อดูดก็ออกเสร็จแล้วตอนนี้เอาท่อเสียออกนะครับ ชุดนี้เป็นท่อซิ่งสำหรับโครงหลังซิ่งแล้วนะครับแต่พอเราเปลี่ยนเทอร์โบใหม่นะครับเทอร์โบสเต็ปนี้ก็สามารถใช้ ท่อใบเดิมได้นะครับผมตอนนี้ก็สูตรปูครับผม ออกออกแบบมาให้ match กันครับรองรับ ให้มันเป็นสเต็ปหนึ่งสเต็ปสองแล้วก็สเต็ปสามสเต็ปสามก็คือเทอร์โบคู่นะครับ แกะท่อดูดเลยครับช่างครับ เฮ้ยท่อดันครับท่อดัน ทีมงานเก๋เทอร์โบซิ่งนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะ พรุ่งนี้เราจะไปมีงานเกี่ยวแล้วนะครับ รับงานไปแล้ววันนี้ก็เลยเร่งเปลี่ยนครับใช้เวลาไม่นานครับแป๊บเดียวครับ รับรองเลยสเต็ปสองหวิดหวานๆปู้ลั่นๆครับแรงม้ามาเต็มครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะแกะ สายน้ำมันเลี้ยงนะครับผมใช้ประแจเบอร์อะไรครับช่าง
ข้อสองครับ
เบอร์ยี่สิบสองครับเบอร์ยี่สิบสอง แกะ ที่ปั๊มน้ำมันนะครับผมปั๊มน้ำมันตัวดันเลี้ยงเทอร์โบนะครับ ถอดออกมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้สายถักนะครับชุดนี้พอถาพอถอดน็อตตัวนี้เสร็จ เราก็จะมาถอดหน้าแปลนตัวนี้นะครับแล้วทำการยกออกเลยนะครับผมถอดน็อตเทอร์โบแล้วก็ยกออกมาทั้งลูกเลยนะครับ เอาเลยครับช่าง พี่บอมพี่บอมเก็บไปท่อไว้ครับ เอาละครับช่างมือพระการมาเพิ่มอีกคนแล้วครับผมเสริมทัพครับ มาอีกคนแล้วครับ ช่างฝีมือระดับพระการทั้งนั้นนะครับผม นี่ครับ วันนี้มาถ่ายซุ้มรถเกี่ยวเกียงไกรนะครับ ก็จะมีคูโบต้าบ้างนะครับผม เอาไว้เก็บงานครับตัวเล็ก นี่ครับ คันนี้ก็ เช็คใกล้เสร็จแล้วครับ
อ๋อเขาปีเริ่ม
ครับตอนนี้ก็ทำการถอดน็อตแล้วนะครับเดี๋ยวจะยกเทอร์โบลงแล้วนะครับ
น็อตน็อต
ติดนิดนึงครับ
มันเป็นน็อตดูเห็นน็อตไอ้ สอง
ครับผมลงเลยครับ อ่าแบบนี้นะครับ โล่งๆแบบนี้นะครับผมนี่ครับ อ่า นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้เทอร์โบตัวนี้นะครับ เอช เอ็กซ์ สี่สิบ รุ่นใหม่นะครับฝาหน้าเงา ใบหน้า billet นะครับผมนี่ครับสเต็ปรถแข่งครับตัวนี้รับบูท สี่สิบถึงห้าสิบ ปอนด์นะครับผมโครงหลังประกอบใหม่โครงหลังซิ่งนะครับโครงหลังสูตรสเต็ปของรถซิ่งเลยนะครับแต่เราเอามาแปลง อ่า modify ใส่ รถเกี่ยวข้าวนะครับผม นี่ครับเอาชุดนี้ครับชุดน้ำมันไหลกลับด้านล่างนะครับใส่ใส่ตัวนี้นะครับผมนี่ครับเดี๋ยวให้ช่างใส่ครับผม ใส่ตัวนี้เตรียม โอเคครับผมตอนนี้ช่างจับใส่ได้เลยครับ นี่ครับลูกใหม่นะครับผม ตอนนี้ก็ทำการยึดเทอร์โบแล้วนะครับผม เสื้อกลางอาจจะมีคาดเคลื่อนบ้างนะครับเราก็มาปรับเอาให้มันตรงตำแหน่งตรงตรงหน้างานตรงเครื่องเลยนะครับผม นี่ครับช่างกำลังล็อกเสื้อกลางแล้วครับผม เสร็จแล้วก็ ต่อระบบน้ำมันนะครับเลี้ยงระบบน้ำมันเลี้ยงกับน้ำมันน้ำมันไหลกลับนะครับน้ำมันเลี้ยงก็จะมีสายถักนะครับผม แล้วก็หัว หัวน็อตน้ำมัน พร้อมสายถักนะครับเลี้ยงข้าวเทอร์โบแล้วก็ ท่อหกหูนไหลกลับนะครับลงแข้งนะครับผม ครับ
มีล็อกไว้
พอยึดเทอร์โบเสร็จนะครับก็ทำการตรวจเช็คนะครับผมว่าเทอร์โบ มุม มันเอียงมันติดไหมนะครับก็ลองหมุนใบพัดดูนะครับผมนี่ครับไม่ติดนะครับ ไม่ติดไม่ฟาดนะครับผม อ่าทีนี้ก็ยึด ยึดให้แน่นแล้วก็ต่อระบบน้ำมันเลี้ยงไหลกลับเลยนะครับ ครับผม นี่ครับ น้ำมันไหลกลับนะครับท่อหกหูน เอช วาย บี นะครับ ต้องโชว์ โชว์ โลโก้หน่อยนะครับ อ่า ตัวระบบน้ำมันเลี้ยงไหลกลับนี่ถ้าสั่งของเรานะครับ ของผมก็จะมีแถมให้หมดเลยนะครับผม ในชุดนี้ก็จะมีระบบนี้ ให้ไปเลยนะครับจะได้ง่ายนะครับแยกเป็นระบบน้ำมันเลี้ยงไหลกลับอิสระเลยนะครับผม ช่างขันเล็กครับ อ๋อต้องใช้ประแจตัวเดียวกัน นี่ครับทำการ ยึดก่อน แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีตัวนี้นะครับ นะครับ น็อตน้ำมันสิบสี่มิลนะครับผม
อันนี้คอแข็งผมรู้อะไร
เข้ากับสายถักตัวนี้นะครับ เรื่องนี้ครับระบบน้ำมันแยกอิสระนะครับ ง่ายต่อการติดตั้งครับผม ใช้เวลาไม่นานครับตัวนี้ เอาเลยครับ นี่ครับตำแหน่งก็ใช้ตำแหน่งเดิมนะครับตำแหน่งเดิมที่เราถอด หัวแป๊บออกเมื่อกี้นะครับผม นะครับ โกโก้เข้าลึกๆหน่อยครับสายสายจะบีบครับ ถ้ามันยาวไปก็ตัดครับ เอาลงผมว่าเอาลงอีกครับเอาลงมานี่เลยครับเอาลงมาเยอะๆเลยครับสายมันงออยู่ครับ ถ้ายาวไปก็ตัดได้นะครับผม นี่ครับ นี่ตอนระบบน้ำมันเลี้ยงนะครับระบบน้ำมันเลี้ยงอะไรกลับก็เสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวก็ประกอบท่อเสียท่อดูดก็เรียบร้อยสตาร์ทได้นะครับ ครับ ครับตอนนี้ก็ติดตั้งเทอร์โบเสร็จแล้วนะครับลูกใหม่นะครับระบบน้ำมันเลี้ยงจากตัวด้านล่างนะครับเลี้ยง เทอร์โบด้านบนผ่านสายถักนะครับผมแล้วก็น้ำมันไหลกลับก็พร้อมหน้าแปลนท่อหกหูไหลกลับลงหน้าแปลนล่างนะครับตัวนี้นะครับดูการเก็บสายเก็บงานเก็บรายละเอียดของทีมช่างเรานะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวประกอบท่อไอเสียครับแล้วก็ท่อดูด ก็เรียบร้อยแล้วครับผมช่างประกอบท่อไอเสียได้เลยครับ นี่ครับด้านล่างครับ น็อต M เอ็ม สิบ เนี่ยครับ
เอาใหม่แล้วครับ
ครับเอาไม้เลยครับ อ่า น็อตของตัวโข่งหลังตัวนี้นะครับไอเสียตัวนี้เราจะใช้เป็นตัวใหญ่นะครับผมเพื่อที่ว่ารองรับ step สามนะครับ step สามก็คือเทอร์โบคู่นะครับผม step นี้คือ step สองนะครับเปลี่ยนเทอร์โบซิ่งหนึ่งลูกนะครับโบใหญ่หนึ่งลูกส่วน step สามก็พ่วงเป็น เทอร์โบลูกที่สองเป็นเทอร์โบใหญ่อีกลูกหนึ่งนะครับเป็นเทอร์โบคู่นะครับน็อตก็ต้องเป็นเตรียมรองรับไว้ครับเป็นน็อตใหญ่เลยนะครับผม นี่ครับ
เปลี่ยนท่อ
ไม่แบนตัว แบนตัวไหน
เฮ้ยตอนนี้
ครับผมตอนนี้ก็ประกอบท่อดูดนะครับผม นี่ครับท่อยางที่ให้ไปก็จะเป็นสามนิ้วครึ่งโทษเป็นสี่นิ้วนะครับ ตัวเดิมเป็นสามนิ้วครึ่งนะครับผม นี่ครับ เทอร์โบตัวใหม่ก็เป็นสี่นิ้วนะครับสี่นิ้วเข้ามาท่อดูดก็สามนิ้วครึ่งนะครับก็ต้องใช้ท่อทดตัวหนึ่งนะครับผม นะครับ ช่างจับประกอบได้เลยนะครับ อ่าซิ่งแล้วครับผม ครับตอนนี้ก็ประกอบเทอร์โบเสร็จแล้วนะครับประกอบเทอร์โบแล้วก็ท่อดูดท่อดันท่อไอเสียระบบน้ำมันเลี้ยงไหลกลับเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับ step สองก็คือว่าใส่แทน step หนึ่งได้เลยนะครับนี่ครับท่อไอเสียก็ใบเดิมครับ ท่อไอเสียหลบนะครับมุมจะเป๊ะเลยนะครับ ตรงนี้ ไม่ชนท่อดูดท่อดันนะครับผม นี่ครับ step สอง step ต่อไปก็จะเป็น step สามเทอร์โบคู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงเทอร์โบชุดนี้ดูนะครับผมครับผมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเทอร์โบ step สองกันนะครับโบใหญ่นะครับผมบอมสตาร์ทครับ โห หวานเจี๊ยบครับผม หวีดหวานหวานเลยนะครับรุ่นนี้ โหเดินเบาหวีดหวานนะครับ ประเดี๋ยวลองบอมบอมเบิ่นหน่อยแล้วครับ เดินเบาครับเดินเบา ครับ หวีดหวานๆเลยนะครับผม หวีดหวานๆปู้ลั่นๆครับสเต็ปนี้ ครับฟังเสียงกันนะครับ เบาครับ หวานหวานๆลั่นๆเลยนะครับ